สวัสดีครับ วันนี้มื้อเที่ยงวันนี้จัดชุดใหญ่หนึ่งชุด <laughs> จุเนื้อครับ จุเนื้อทางเหนือจะเป็นอย่างหนึ่งนะครับ ทางอีสานใส่ข้าวคั่วใส่อย่างนะครับเนาะทางเหนือใส่เป็นเครื่องเทศ เพียดี พริกลาบ ผมกินละ โอ้ผมได้กินแล้วนี่ อืมมะหย่อก็มีเด้ออืม สามสิบกีบ อืมเด้อ แท้ๆทั้งนั้นอ่ะตับ ตับจัมโบ้จัมโบ้ซัมมะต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 ะงาม จิ้นก็งามวันนี้นะจิ้นงาม จิ้นงามขนาดนั้นกันเนาะปอดแดงจึมพึม จุเนื้อจุเนื้อปัดห้าวกับก่อนหิวข้าวละเด้อ อืม อืมตับก็เยอะ ไว้ปุ๊อืม อืม กินแบบนี้เขาท่า เขากินหมดเก็บไว้ได้อยู่ อืมอืม อืม เนาะ ยื่นกัน อืม อืม คนละภาคกินบ่เหมือนกัน อาหารแต่ละภาค เหมาะ สามสิบกีบ เอ้ยอืม เออ มุดบ่ได้ละ หิวข้าวกินให้หน่อย จัมโบ้ครับจัมโบ้ มักไผ่มักมันเด้อบางคนก็สอบ ตีนน้อย นี่ผมสอบใหญ่ๆ อืม เนาะ อืม โอ้กลิ่นงามมานี่เนาะเดี๋ยว อืม หวานหวานจวกแล้ว เนาะ อืม บางคนก็มักดิบก็ห้ามว่ากันเด้อ มักไผมักมัน ทดลองทำผลนะครับเริ่ม แล้วว่าง อำกำเด้ออำกำเด้อไลฟ์ กันเย็นกินไปเลย เอาตับครับมักตับ อืม อืม นะ กุยมะเนาะ อืม อืม มะมะ ยกนิ้วหือผ่าน มักไปมักมัน อืม สนใจทดลองทำนะครับเด้อ ขอบคุณมากครับ